นะครับเหตุพายุฤดูร้อนก็ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายกว่า 122 หลังคาเรือนด้วยกันนะครับจากการลงสำรวจพื้นที่นะครับของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนายภุชงค์โพธิกุศไสยพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนางจารุวรรณโพธิกุศไสยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนายเดชาพลกล้าก็ระดมเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจความเสียหายหลังเกิดพายุฤดูร้อนนะครับหรือว่าพายุหลงฤดูเนี่ยนะครับพัดถล่มในพื้นที่อำเภอนาคูส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรพังเสียหายเมื่อคืนวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็มีบ้านเรือนราษฎรเสียหายนะครับมีต้นไม้ขนาดใหญ่โค่นล้มจากการสำรวจความเสียหายพบว่าพื้นที่ตำบลบ่อแก้วบ้านเรือนราษฎรพังเสียหายมากที่สุดนะครับ53 หลังคาเรือนตำบลสายนาวัง 20 หลังคาเรือนตำบลนาคู 49 หลังคาเรือนรวมทั้งสิ้น 122 หลังคาเรือนเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และท่านนายกเหล่ากาชาดและท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็ได้มอบถุงยางชีพช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยที่บ้านบ่อแก้วจำนวน 53 ชุดที่วัดนาคูเหนือ 49 ชุดและที่บ้านจอมศรี 20 ชุดอย่างไรก็ตามทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้เร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนต่อไป